สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ วันนี้คุณรตีมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่เราจะยื่นวีซ่าไปแต่งงานกับชาวเยอรมันนะคะ การที่เราจะยื่นวีซ่าแต่งงานเพื่อไปแต่งงานกับชาวเยอรมันที่ประเทศเยอรมนีเนี่ย เอกสารต่างๆก็มีเยอะแยะมากมายนะคะ แต่สำคัญที่สุดหรือดีที่สุดก็คือให้แฟนของเราหรือคู่หมั้นของเราเนี่ยไปถามที่อำเภอของเขาว่า ถ้าเขาจะแต่งงานกับผู้หญิงไทยหรือผู้ชายไทยเนี่ยเขาจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง หรือใช้เอกสารอะไรบ้าง หลังจากนั้นเราก็เตรียมเอกสารตามรายการที่เขาแจ้งมาเลยนะคะ แต่เอกสารที่สำคัญที่สุดอีกตัวหนึ่งก็คือ ใบประกาศความรู้ภาษาเยอรมันเบื้องต้น หรือ Start Deutsch นะคะ อันนี้สำคัญมาก ถึงแม้ว่าเราจะมีเอกสารตัวอื่นๆ ครบแล้ว แต่ถ้าเราไม่มีเอกสารตัวเนี้ย ไม่มีใบประกาศความรู้ภาษาเยอรมันเบื้องต้นหรือ Start Deutsch เนี่ยนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะยื่นวีซ่าไปแต่งงานได้นะคะ อันนี้สำคัญที่สุด แล้วทีนี้เกิดคำถามตามมาว่า แล้วเราจะได้มาจากไหนใบประกาศนี้นะคะ คำตอบก็คือเราต้องเรียนนะคะ คือต้องไปเรียนภาษาเยอรมัน เรียนที่ไหนก็ได้ สถาบันอะไรก็ได้ เรียนส่วนตัวกับครูคนไหนก็ได้นะคะ แต่เวลาสอบต้องไปสอบที่สถาบันเกอเธ่เท่านั้น และอีกคำถามที่ตามมาก็คือทำไมต้องเป็นใบประกาศของสถาบันเกอเธ่สถาบันอื่นไม่ได้เหรอ ยังมีหลายสถาบันที่เขาเปิดสอนภาษาเยอรมันอะไรประมาณนี้นะคะคำตอบก็คือไม่ได้ค่ะ คือสถานทูตเยอรมันหรือรัฐบาลเยอรมันเนี่ยที่ให้เราไปสอบวัดความรู้ภาษาเยอรมันระดับต่างๆเนี่ยคือเขาจะใช้ของสถาบันเกอเธ่เท่านั้น เป็นสถาบันมาตรฐานสำหรับเขานะคะ แต่ทีนี้การเรียน เขาไม่บังคับว่าคุณต้องไปเรียนสถาบันเกอเธ่นะ เขาไม่ได้บังคับค่ะ คุณจะเรียนที่ไหนก็ได้ตามที่คุณรตีบอกไปแล้ว เรียนออนไลน์ก็ได้ เรียนด้วยตัวเองก็ได้ หรือไปเรียนกับครูคนใดคนหนึ่งเป็นการส่วนตัวก็ได้ หรือว่าจะเรียนจากสถาบันใดสถาบันหนึ่งในประเทศไทยก็ได้ หรือในประเทศเยอรมนี หรือในประเทศอื่นๆก็ได้ทั่วโลก แต่ว่าตอนสอบคุณจะต้องสอบที่สถาบันเกอเธ่แล้วก็ผ่านการทดสอบได้คะแนนตามที่เขากำหนด แล้วก็รับใบประกาศความรู้ภาษาเยอรมันเบื้องต้นของสถาบันเกอเธ่นะคะ อันนี้สำคัญที่สุดสำคัญมากนะคะ และมีอีกคำถามหนึ่งค่ะที่เจอ ถามว่าคุณรตีตอนที่ไปแต่งงานกับชายชาวเยอรมันเนี่ย ต้องมีใบประกาศ Start Deutsch หรือใบประกาศความรู้ภาษาเยอรมันเบื้องต้นไหม คำตอบก็คือมีค่ะ ตอนที่คุณรตีแต่งงานเนี่ยก็คือ กฎหมายนี้เขาออกมาแล้วนะคะ คือทุกคนที่จะทำวีซ่ามาแต่งงานกับชาวเยอรมัน ต้องมีใบประกาศ ความรู้ภาษาเยอรมันเบื้องต้นของสถาบันเกอเธ่แนบมาด้วยนะคะ แต่ทีนี้โดยส่วนตัวของคุณรตีตอนนั้นการแต่งงานเนี่ยก็รู้สึกว่าจะ มีเรื่องราวมีความเป็นไปเป็นมาอยู่ แต่วันนี้คุณรตีไม่ได้ลงลึกตรงนั้น ก็เป็นอันว่าคุณรตีได้เรียนภาษาเยอรมันนะคะ เรียนระดับ A1 และก็ A2 ตอนนั้นอยู่ที่ประเทศเยอรมนี ก็เลยไปเรียนที่สถาบันเกอเธ่ที่เมืองไฟรบวกประเทศเยอรมนี ไปอยู่ที่นั่น 2 เดือนนะคะ เรียน 2 คอร์สเลย ทั้ง ระดับ A1 แล้วก็ A2 แต่พอจบแล้วนะคะ ใบประกาศที่เราเรียนเนี่ยยังไม่ใช่ใบประกาศความรู้ภาษาเยอรมันเบื้องต้นนะคะ ยังไม่ใช่ใบประกาศ Start Deutsch ต้องทำความเข้าใจนะคะตรงนี้ อย่างคุณรตีพูดว่าคุณรตีเรียน A1 และ A2 อันเนี้ย แล้วก็ไปเรียนที่สถาบันเกอเธ่ และอันนี้ไม่ใช่การสอบนะคะ ไม่ใช่ใบประกาศที่เราสามารถที่จะนำมาแนบวีซ่าไปแต่งงานได้ อันนี้คนละเรื่องนะคะ แยกให้ออกนะคะ ตอนที่คุณรตีไปเรียนเนี่ย คุณรตีไปเรียน2คอร์ส คือเรียนภาษาเยอรมันระดับ A1 และ A2 เวลาเราทดสอบหรือเวลาเราจบมา สถาบันที่เราไปเรียนคือสถาบันเกอเธ่เขาก็ออกใบประกาศมาให้ว่าเราจบหรือเราผ่าน คอร์ส A1 ภาษาเยอรมัน แล้วก็ผ่าน A2 ภาษาเยอรมันนะคะ แต่ทีนี้การที่เราจะได้ใบประกาศ Start Deutsch หรือใบประกาศความรู้ภาษาเยอรมันเบื้องต้น เพื่อนำไปแนบกับการยื่นวีซ่าไปแต่งงานเนี่ย เราต้องไปสอบอีกต่างหากนะคะ คือจะต้องไปสมัครสอบเสียค่าสอบอะไรประมาณนี้ แต่ตอนนี้คุณรตีจำไม่ได้ว่าราคาค่าสอบนี่ต้องจ่ายเท่าไหร่นะคะ สมัยโน้นนี่ไม่แน่ใจว่าจ่ายไปเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วค่ะ10 กว่าปีผ่านมา ทีนี้การที่เราไปเรียนจบมาแล้วเนี่ยเรียน A1 A2 ก็ไม่ใช่ว่าเราจะสอบได้เลยหรือเราจะสอบผ่านได้เลยนะคะ โดยส่วนตัวคุณรตีเนี่ยถ้าไปเรียน A1 A2 ก็เหมือนเรียนกอไก่กอกานี่แหละค่ะยังหนทางมืดมนอยู่ ยังไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต่อไปนะคะ ทีนี้ก็เป็นเหตุบังเอิญ คุณรตีก็ ไปเรียนข้อสอบด้วยตัวเอง เรียนจากไหนล่ะคะทีนี้ก็เรียนจากในเว็บไซต์ต่างๆ ในแอปต่างๆ ในที่ครูคนต่างๆสอนนี่แหละค่ะ ก็ดึงเกร็ดความรู้เหล่านั้นออกมา หรือดึงแนวทางเหล่านั้นออกมา คือเรียนด้วยตัวเองนะคะ พอดูจากในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จดลงในสมุดนะคะ จดลงในสมุดแล้วก็ฝึกทำฝึก เรียนด้วยตัวเอง อันนี้เรียกว่าเรียนข้อสอบนะคะ การไปเรียนในห้องเรียนเรียนระดับ A1 A2 เนี่ยกับการสอบเนี่ยคุณรตีคิดว่ามันคนละเรื่องกันเลยจริงๆนะคะ คนละเรื่องจริงๆ เพราะว่าที่เราไปเรียน ในเหมือนเรียน A B C D หรือกอไก่กอกาสระอาสระอา ฝึกสนทนาฝึกพูดทั่วไปนะคะ แต่ตอนจะสอบเนี่ยเขาสอบฟังพูดอ่านเขียนนะคะ การเขียนนี่ก็คือเขียนจดหมาย คุณรตีเวลาเรียนด้วยตัวเองเรียนข้อสอบนี่นะคะ ก็เอาตัวอย่างจดหมายจากหลายๆหลายๆเว็บไซต์ หรือหลายๆแอปเนี่ยออกมารวมกัน แล้วเราก็หัดเขียน โอ้เรียนเข้มมากเรียนด้วยตัวเองนะคะ หัดเขียนเขียนจดหมายแบบไหนจดหมายสมัครงานจดหมายนั่นจดหมายนี่เรียนด้วยตัวเองจริงๆนะคะ อันนี้ใช้ความพยายามเป็นพิเศษเลย แล้วทีนี้ฟังนะคะ ฟังเนี่ยก็ค่อนข้างจะยาก การฟังนี่นะคะค่อนข้างจะยากจริงๆ เพราะว่าบางทีเราฟังสำเนียงเขาไม่ออกฟังไม่ชัด ตอนไปสอบนี่นะคะ แล้วคุณรตีก็ฝึกฟัง ฝึกด้วยตัวเองเช่นกันนะคะ พูดอย่างนี้ค่ะ เราต้องฝึกพูดด้วยตัวเอง ฝึกตามหัวข้อที่มีตัวอย่างในเว็บไซต์ต่างๆ ที่เราดึงมานั่นแหละค่ะ ก็ฝึกพูดนะคะ เขาให้พูดเรื่องอะไร เพราะว่าตอนไปสอบเนี่ยเขาให้จับฉลากขึ้นมานะคะ ไม่ได้กำหนดว่าคุณจะต้องพูดเรื่องนี้ คุณเตรียมเรื่องนี้ไป ไม่ได้กำหนดค่ะ เราจับฉลากขึ้นมาแล้วแต่เราจะได้หัวข้ออะไรนะคะ อาจจะเป็นพูดสนทนากับเพื่อน เขาสร้างสถานการณ์ขึ้นมาว่าสถานการณ์นี้คุณคุยกันว่าอย่างไง อะไรประมาณอย่างนี้ค่ะ แล้ว ฟังพูดอ่านเขียนนะคะ การอ่านก็อ่านเขาจะมีเนื้อหามาให้ อาจจะเป็นทีละพารากราฟ หรือทีละย่อหน้าอย่างนี้ค่ะ อ่านเสร็จแล้วก็ตอบคำถาม คือถ้าเป็นภาษาไทยก็คืออ่าน จับใจความเนี่ยนะคะ อ่านเพื่อความเข้าใจอะไรประมาณเนี้ย นั่นแหละค่ะที่ทำ <laughs> ถามว่ายากไหม โดยส่วนตัวคุณรตีก็ถือว่ายากนะคะ แต่ว่าเรามีความตั้งใจ เรามีความพยายามว่าถ้าเราไปสอบเนี่ย เราต้องสอบให้ผ่าน แต่เรามีความตั้งใจนะคะ คือตั้งใจเรียน แล้วตอนนั้นว่างมากนะคะ ไม่มีอะไรทำ ก็เลยดึงตัวอย่างข้อสอบในเว็บไซต์ต่างๆ เหมือนที่บอกแล้วนะคะ ดึงออกมาแล้วก็มาหัดทำมาฝึกทำมาเรียนรู้ด้วยตัวเอง ฝึกทำวนเวียนอยู่นั่นแหละค่ะ ไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบ ทีนี้ตอนไปสอบอะคะ คุณรตีสอบที่ไหน ตอนไปสอบเนี่ยคุณรตีไปสอบที่สถาบันเกอเธ่กรุงเทพนี่แหละค่ะ ที่เขาอยู่ใกล้ๆกับแถวแถวสถานทูตเยอรมันนี่แหละค่ะแถวตรง เลย จำไม่ได้ว่าชื่อตึกอะไรตรงนั้นนะคะเนี่ยเลยมานิดหน่อยมันจะมีซอยเข้าไปเป็นสถาบันเกอเธ่ก็ไปสมัครสอบที่นั่นแล้วก็ตอนสอบก็ไปสอบตรงนั้นเลยนะคะโอ้สนุกสนานค่ะแต่โชคดีผ่านนะคะคะแนนเต็ม100เนี่ยคุณรตีทำได้80หรือ81คะแนนนะคะ พอสอบผ่านก็ได้ใบประกาศ Start Deutsch หรือใบประกาศความรู้ภาษาเยอรมันเบื้องต้นจากสถาบันเกอเธ่หลังจากนั้นเราก็นำไปใช้ประโยชน์ในการทำวีซ่าหรือยื่นวีซ่าไปแต่งงานได้นะคะสรุปว่าการที่เราจะไปแต่งงานกับชาวเยอรมันเนี่ยเราต้องยื่นวีซ่าแต่งงานถ้าเราอยู่ประเทศไทยนะคะ เพื่อความมั่นใจเรื่องเอกสารว่าเขาต้องการอะไรบ้างก็คือให้แฟนของเราเนี่ยไปถามที่อำเภอบ้านของเขานั่นแหละค่ะอำเภอที่เราจะไปแต่งงานน่ะนะคะให้ไปถามว่าถ้าเขาจะแต่งงานกับชาวไทย เราจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างอย่างคุณรตีก็ไปถามค่ะคุณรตีก็เตรียมตามเอกสารที่เขาบอกมาเขาจะปริ้นเป็นกระดาษใส่กระดาษ A4 มาให้เลยค่ะเอกสารอะไรบ้างสำหรับผู้หญิง 1 2 3 4 5 ไล่ไปเอกสารอะไรบ้างสำหรับผู้ชายเขาก็จะบอกมาหมดเลยนะคะหลังจากนั้นเราก็เตรียมเอกสารของเราตาม list หรือตามรายการที่เขาให้มานั่นแหละค่ะ แล้วก็เอาเอกสารของเราที่เป็นภาษาไทยทั้งหมดนี่นะคะไปแปลเป็นภาษาเยอรมัน การแปลเป็นภาษาเยอรมันเนี่ยก็ต้องแปลกับล่ามหรือแปลกับคนที่สถานทูตเยอรมันรับ เขาจะมีรายชื่อล่ามที่ทางสถานทูตเยอรมันรับรองอยู่นะคะเราก็ติดต่อไปแล้วก็ไปแปลเขาก็จะคิดค่าแปลตามนั้นอย่างสมัยที่คุณรตีแปลเนี่ยคือต่อหนึ่งหน้าเนี่ย 1,000 บาทโอ้เอกสารเยอะมากนะคะเสียค่าแปลเนี่ยเป็น 2-3 หมื่นนะคะหลังจากที่แปลเป็นภาษาเยอรมันเสร็จแล้วก็ต้องเอาเอกสารทั้งหมดที่เราแปลนี้นะคะไปที่สถานทูตเยอรมันในประเทศไทยนั่นแหละค่ะเพื่อไปรับรองความถูกต้องของเอกสารคือรับรองเอกสารไม่ปลอมแปลงอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ต้องรออีกนะคะหลังจากนั้นก็ตรวจสอบเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ส่งเอกสารทั้งหมดไปที่ประเทศเยอรมนีไปที่อำเภอที่เราจะแต่งงานนั่นแหละค่ะถ้าเขาตรวจสอบเอกสารต่างๆเรียบร้อยเขาก็จะมีใบแจ้งมาว่าตอนนี้คุณสามารถที่จะแต่งงานได้แล้วเราก็เอาเอกสารตัวนี้แหละค่ะไปยื่นวีซ่าแต่งงาน นะคะแต่สำคัญจริงๆที่คุณรตีเอ่ยถึงในวันนี้ก็คือใบประกาศความรู้ภาษาเยอรมันเบื้องต้นหรือใบประกาศ Start Deutsch แล้วก็วิธีเรียนวิธีที่จะได้ใบประกาศนี้มานะคะนี่ก็คือเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่คุณรติมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะว่าเอกสารสำคัญอีกตัวหนึ่งที่เราจะ ไปยื่นวีซ่าแต่งงานกับชาวเยอรมันเนี่ยก็คือใบประกาศ Start Deutsch หรือความรู้ภาษาเยอรมันเบื้องต้น และการที่จะได้มาได้มายังไง คุณรตีก็ขอขอบคุณทุกแรงใจที่มอบให้แก่คุณรตีมาตลอด และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปในช่อง YouTube คุณรตีนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ รอชมนะคะว่าคุณรตีจะพาไปกินไปเที่ยว หรือจะมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ คุณรตีก็ขออวยพรให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขปลอดโรคปลอดภัยทำมาค้าขึ้น ร่ำรวยร่ำรวยไปพร้อมๆกันกับคุณรตีนี่แหละค่ะ และเวลานี้วันนี้คุณรตีขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ